เมื่อผมจะเป็น The Flash อยากเป็น The Flash อย่างนี้ต้องเล่น The Flash เลย หมันหน้าใครดีวะโจ๊กเกอร์แม่ง
The Joker.
ด่านอะไรดีวะใช้สูตรแห่งตำนานไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากไก่อันนี้แหละ
Begin.
วันนี้กูอยากเป็น The Flash วันนี้กูอยากเป็น The Flash วันนี้กู อยากเป็น The Flash กูจะเป็น The Flash กูจะเป็น The Flash ให้ดูกูจะเป็น The Flash กูจะเป็น The Flash ไม่ยอมแพ้กูจะเป็น The Flash จำไว้กูจะเป็น The Flash จำไว้กูจะเป็น The Flash จะเป็น The Flash จะเป็น The Flash เข้าใจไหมอยากเป็น The Flash อยากเป็น The Flash โอ้ย โอ้ย จะเป็น The Flash จะเป็น The Flash จำไว้กูจะเป็น The Flash กูจะเป็น The Flash มึงจำไว้นี่มึงเจอกระบวนท่ากู เอา เอา แล้ว กระบวนท่ากูชาร์จมา10 ปี นั่นไงแล้วพอใช้ไปแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย ชนะก็โคตรตะละ ไม่มีคลิปจะทำแล้วโว้ย
The Flash wins.
จะเป็น The Flash มึงจำไว้ ไปไกลแก้มได้เป็น The Flash ละเมื่อผมไม่อยากเป็น The Flash วันนี้กูไม่อยากเป็น The Flash เลยแบทแมนแม่งกลัวตัวเดิม
Begin.
วันนี้ไม่อยากเป็น The Flash อยากเป็น แบทมวยหัวแคนแบทแมน เฮ้ย what the fuck เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ต้องอย่างนี้นี่ ปลามึงปลาหน่อยมึงปลานี่ โอ้ยยิงเฉียงทำไมเราเฮ้ย แม่งบล็อกได้ทุกเม็ด โอ้ยแบทมวยหัวแคนพยายามเข้า โอ้ โอ้ตายเลย ไปดู
You're fired.
เผากูอีก